New Forza สามร้อยห้าสิบ Roadsync Type New เอช เอส วี ซี ระบบเชื่อมสัญญาณอัตโนมัติ New Meter แสดงโหมดการเชื่อมต่อบลูทูธทั้ง สี่ ฟังก์ชัน
เล่นเพลง
ระบบสั่งการด้วยเสียงบนสมาร์ทโฟน ไม่ต้องละสายตาจากถนน
Hello.
Roadsync Type New Style Standard Type New Style พร้อมพาคุณไปถึงที่สุดทุกนิยาม ด้วยเทคโนโลยีเครื่องยนต์ใหม่เร้าใจยิ่งขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร Electrically Adjustable Valve Screen พร้อมสีใหม่โดดเด่นมากยิ่งขึ้น Forza สามร้อยห้าสิบ Only for the greatest แล้วนิยามความเป็นที่สุดของคุณคืออะไร New Forza สามร้อยห้าสิบ เพราะที่สุดมีเพียงหนึ่งเดียว รับข้อเสนอสุดพิเศษที่รุ่งเรืองอินเตอร์ทุกสาขา จองด่วนวันนี้เพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพิ่มเติมโทร